อีก สิบห้า นาทีนะ สิบห้า นาทีเกมการแข่งขันระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็จะเริ่มขึ้นนะครับก็สำหรับใครที่ ติดตามอยู่ฟุตบอลวันนี้นะครับผลการแข่งขันจะเป็นยังไงแล้วก็ฝากติดตามว่าใครชนะนะครับใครจะแพ้ และวันนี้ก็นภัทรอินใจเอื้อนะครับผมก็ขอพากย์รายงานสดฟุตบอลนะครับของทีมคู่นี้ขอให้แฟนๆบอลทุกคนนะครับผมที่รวมอายุกันแล้วประมาณ แปดแสนสี่หมื่น นะครับขอให้ทุกคนนั้นได้กลับบ้านอย่างสวัสดิภาพปลอดภัยหลังจากเกมการแข่งขันจบนะครับผมแล้วก็ขอให้สงกรานต์ปีนี้นะครับเป็นสงกรานต์ที่ทุกคนนะครับ happy มีความสุขทั่วหน้าทุกคนเลยนะจ๊ะเอาละ มาถึงเพลงสุดท้ายแล้วครับ จริงๆอยากอยู่ด้วยกันนานๆมากครับอยากคืออยากแบบว่าสมมติบอลแข่งอยู่ก็อยากร้องเพลงให้ฟังนะแต่กลัวเขารำคาญไม่อยากให้ไม่อยากฟังเสียงเราอยากฟังเสียงบอลมากกว่า นะครับอ่าก็ วันนี้ต้องบอกว่าดีใจมากนะครับที่มีโอกาสมาร่วมงานกับทาง The Beach นะครับผมบางแสนแห่งนี้แล้วก็ต้องบอกว่าทุกคนน่ารักมากนะครับทุกคนที่ เป็นแฟนๆนะครับผมจาก ชาวบางแสนทุกคนนะครับผมก็วันนี้ก็เห็นแบบว่าทุกคนมีรอยยิ้มทุกคนมี เสียงหัวเราะมี การร้องเพลงตามในบางเพลงก็รู้สึกดีใจมากขอบคุณมากๆนะครับผมแล้วก็มีแฟนคลับจากกรุงเทพมหานครตามมาด้วยขอบคุณมากๆนะครับวันนี้ก็ ก่อนจากไปก็มีหนึ่งเพลงเป็นเพลงสุดท้ายครับที่ผมจะจะให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับผมเป็นเพลงซิงเกิลใหม่ของผมเอง นะครับผม ชื่อเพลงว่าเท่าที่รู้คือฉันรักเธอนะครับผมขอให้ทุกคนได้ลองฟังครับแล้วก็วันนี้นะฮะขอให้ใครเชียร์ทีมไหนขอให้ทีมนั้น ชนะแล้วกันนะครับผมแต่ว่ายังไงก็ลิเวอร์พูลอันดับหนึ่งในดวงใจ
เธอจะยังไงไม่รู้ เธอรู้คือฉันรักเธอ รักมันคงเสมอ มานานแล้ว ฉันนั้นเป็นคนแบบนี้ เธอที่มีก็แค่หัวใจ เธอจะมองกันแบบไหน ไม่รู้เลย อาจเป็นเพราะตัวฉันนั้นโง่เกินไป เจ็บแค่ไหนงมงายกับคำว่ารัก เธอไม่ใช่คนเดิม ไม่ใช่คนที่เคยรู้จัก ฉันก็ยังจะรักเธออยู่อย่างนี้ จะอยู่ตรงนี้เพื่อรอเพียงเธอ จะรักเสมอ จนลมหายใจสุดท้าย หากวันใดไม่เห็นกัน ให้รู้ว่าฉันยังอยู่ไม่ไกล คอยดูแลดวงใจของฉันเสมอ จะอยู่ตรงนี้เพื่อรักเพียงเธอ จะรักเสมอไม่ว่าเธออยู่กับใคร เพื่อวันใดเธอต้องการ กลับมาหาฉันยังได้ จะขอเป็นที่พักใจ ให้เพียงเธอ จะอยู่ตรงนี้เพื่อรอเพียงเธอ จะรักเสมอจนลมหายใจสุดท้าย วันใดไม่เห็นกัน ให้รู้ว่าฉันยังอยู่ไม่ไกล คอยดูแลดวงใจของฉันเสมอ จะอยู่ตรงนี้เพื่อรอเพียงเธอ จะรักเสมอไม่ว่าเธออยู่กับใคร เพื่อวันใดเธอต้องการ กลับมาหาฉันยังได้ จะขอเป็นที่พักใจ ให้เพียงเธอ เธอจะยังไงไม่รู้ เธอจะรู้ว่าฉันรักเธอ
ขอบคุณครับ
โอ้โห โอ้โห
ขอบคุณมากครับ
จะบอกว่าคือแบบแอบลุ้นว่าแบบจะมีสาวคนไหนแบบรีบขึ้นมาซับเหงื่อหรือเปล่า
ขอบคุณครับ
เพราะว่า
มากครับผม
ร้องเกือบหนึ่งชั่วโมงเต็มเลยใช่ไหมคะ
ประมาณนั้นครับ
โอ้โห ก็เรียกได้ว่าเพราะไหมคะ เพราะไหมคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
นั่งฟินอยู่ข้างล่างนะคะพูดตรงๆอ่ะโอเคค่ะ วันนี้ก็ได้รับเกียรตินะคะจากพี่การเดอะสตาร์นะคะมามอบเสียงให้กับเอ่อทุกๆคนในวันนี้
ครับ
แฟนแมนยูแฟนแมนยูนะคะอ่าแต่ว่าวันนี้เป็นยังไงคะ
อ่า
ได้ข่าวว่าเป็นเอ่อแฟนลิเวอร์พูล
ครับเป็นแฟนลิเวอร์พูลแต่ว่าเป็นแฟนแมนยูเก่ามาก่อนนะตั้งแต่สมัยเดวิดเบคแฮมเดอะไวท์ยอร์กแอนดี้โคนะก็
อ๋อ ค่ะ
ก็ชื่นชอบครับชื่นชอบสไตล์การเล่นแล้วก็ชื่นชอบในในในความเป็นผีแดงอยู่แล้วนะครับผมวันนี้ก็ขอให้เอ่อเอาใจช่วยทั้งคู่แล้วกันนะครับผมทั้งทั้งใครที่เป็นแฟนๆของแมนยูแล้วก็แมนเชสเตอร์ซิตี้ขอให้ทุกคนได้สมหวังแล้วกันนะครับ
อ่าแน่นอน ค่ะแหมวันนี้ก็มาให้พรด้วยนะคะ
อ่าถูกต้องครับ
ก็เอ่อรู้สึกไงบ้างคะวันนี้มา ที่ The Beach บางแสนแห่งนี้
วันนี้ ดีใจมากครับดีใจมากตั้งแต่อย่างที่บอกว่าตั้งแต่แบบเข้าร้านมาแล้วนะครับผมก็เห็นบรรยากาศที่ทุกคนมาเอ่อรอเข้าร้านแบบเยอะมากๆเลยวันนี้ก็แล้วก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจที่จะได้มีโอกาสได้เอ่อมาฟังคอนเสิร์ตจากผมด้วย
ค่ะมาไกลเลย ค่ะ เยอะมากจริง
แล้วก็มารอดูฟุตบอลคู่บิ๊กแมตช์ด้วยนะครับผมใช่ครับ
ๆค่ะ ค่ะ อ่ะสุดท้ายแล้วค่ะพี่การอยากจะฝากอะไรถึงเอ่อแฟนๆหน่อยแล้วก็ตอนนี้มีผลงานอะไรให้ติดตามบ้างคะ
ครับก็ขอฝากผลงานแล้วกันนะครับ ตอนนี้ก็มีซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะครับผมกับเพลงเมื่อสักครู่นี้เลยนะฮะเท่าที่รู้คือฉันรักเธอนะครับผมแล้วก็มีรายการสี่โพธิ์ดำนะฮะสี่โพธิ์ดำทุกคืนวันพุธสี่ทุ่มยี่สิบทางช่องวันนะครับสนุกมากฮามากทุกคืนแน่นอนนะครับแล้วก็มีละครบัลลังก์เมฆด้วย
อ่า ค่ะ ค่ะก็ ตอนละครตอนนี้ใช่ไหมคะอ๋อ
เอ่อตอนนี้กำลังถ่ายทำอยู่ฮะแต่ว่าน่าจะ
ค่ะ
on ประมาณประมาณปลายเมษายนนี้นะครับผม
อ๋อปลายเมษายนนี้อีกไม่นาน
ทางช่องวันใช่ครับใช่ครับ
ค่ะอ๋อก็ติดตามกันได้นะคะอ่ะตอนนี้นะคะยังไม่ให้พี่การลงค่ะให้พี่การนะคะมามอบของรางวัลนะคะให้กับเอ่อผู้โชคดีของเรานะคะเดี๋ยว
อ่า ได้ครับได้ครับ
เราจะทำเอาอยู่ดีๆพี่หลินก็เอ่อขึ้นมาจะ
ขึ้นมาไงกลัวดูเป็นแม่เขาอ่ะเออ
ค่ะอันนี้อันดับต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะเอ่อจับแจกรางวัลอีกแล้วนะคะเป็นหมวกนะคะแล้วก็
อะไรนะจับเหรอ
ของแจกรางวัล
ให้พี่จับรางวัลเหรอ
จับจับครับจับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไหนได้ไหมจ๊ะ
แจกรางวัล
ถ้าลงไปแฟนคลับจะตบฉันไหมเนี่ย
ค่ะมีสองรางวัลด้วยกันนะคะมารางวัลแรก
ครับผม
<laughs> จับมาแล้ว
จับรางวัลนะผมชอบการจับรางวัลมากเลยครับ
จับรางวัลค่ะจับรางวัลพี่การอ่านเลยค่ะอ่านเลยอ่านเลยอ่านเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวจะแฟนคลับจะตั้งสติวางถุงกาวเดี๋ยวนี้เสียงกรี๊ดแบบว่า
อ๋อ
ผู้โชคดีคนแรกของเรา
คุณ ฟูจิโกะ
อ่า
มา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 สมตะมังสนังตุ้งชา
ให้ให้โอ้จะมา
นะฮะ
คุณมูจิโกะไอให้
นามสกุลยาวมากครับคุณฟูจิโกะสมตะนังตุงมาสมตะโนตมังตั้งชาฮะเป็นเป็นชาวญี่ปุ่น
ค่ะก็ได้รับของรางวัลนะคะเป็น
เป็นชาวญี่ปุ่นแต่ว่าพูดพูดญี่ปุ่นไม่ได้เลย
หมวกแมนยูของเรา
น้องกันค่ะ
เออ
นะฮะ
ใครเป็นผู้โชคดีคะ
คุณฟูจิโกะครับฟูจิโกะ
อ๋อฟูชิโกะ
ชื่อเป็นญี่ปุ่น
เออชื่อมันมีไหมเนี่ย
นี่นี่ไงอยู่นี่ไงมาแล้วเนี่ย
นี่ค่ะนี่ค่ะ
เอามาแล้ว
มาแล้วครับผมยินดีด้วยนะ
คุณกันคะคุณกันคะเดี๋ยวจับรางวัลที่สองเลยแล้วเดี๋ยวเราจะ
โอ้โห
ได้ครับ
มอบของรางวัลพร้อมกัน
เดี๋ยว ฟูชิโกะจริงเหรอคะโอ้โหเป็นญี่ปุ่น
รางวัลที่สองนะฮะ
อ๋อลูกครึ่งโอ้โหน่ารักมากเดี๋ยวหยิบก่อนรางวัลที่สอง
รางวัลที่สองได้แก่ นางสาวธนันรัตน์วงเล็บกระต่าย
ขอขออีกรอบได้ไหมคะ
ทวันทวันรัตน์ใช่ปะเนี่ยผมอ่านไม่ถูกหรือเปล่าใช่ไหมฮะผมผมเปลี่ยนได้ป่ะครับเปลี่ยนนะ
แหมมีงอนด้วยนะจ๊ะ
เขามาถึงหน้าเวทีแล้ว
ทำไมมีแต่แฟนคลับ
มีงงมีงอนด้วยแหมพูดชื่อผิดแค่นี้
นี่ นี่มีชาวบางแสนจับปะเนี่ยทำไมมีแต่
ใช่ไหมอ่ะ
อ๋อ
แฟนคลับผมเนี่ย
ยืนข้างๆเลยให้ยืนข้างๆพี่กันเขาเลย
ให้แฟนคลับให้ให้คนอื่นเขาบ้างเถอะ
อ๋อรู้จักกันรู้จักกันหมดแล้วค่ะหมดแล้วค่ะก็ของรางวัลของเรานะคะเป็นหมวกนะคะแล้วก็ปฏิทินนะคะโอ้มอบเลย
อ่ะยินดีด้วยหมดยังหมดยัง หมดแล้วนะ
ค่ะ
ค่ะน้อง
ให้ให้คุณกันนะคะมอบให้เลยนะคะกับผู้โชค
น้องสาวน้องสาวสวยๆ มอบเลยค่ะ
เฮ้ย
ดี
ผม
สวยอะหมวกสวยอะ
ค่ะ
อ่า
ใส่เลยครับใส่เลยครับ
ตอนนี้นะคะก็ยิ้มหวานให้กล้องด้วยนะคะ ชิดๆกันนิดนึง เอ
เออคุณให้เกียรติคุณฟูจิโกะด้วยครับ
ยินดีด้วยนะคะ คุณฟูจิโกะแล้วก็คุณทวันรัตน์
คุณกอดคุณกอดไม่เกรงใจคุณฟูจิโกะเลยฮะเขาแบ่งกันสองรางวัลคุณกอดคนเดียวเลย
เราจะยอมได้ไงเราไปข้างนู้นเลยป่ะคุณฟูชิโกะเราไปข้างนู้น เออ นี่เขาเปิดโอกาสให้แล้ว รีบเลยรีบเลย นี่ เออ
ยิ้มหวานค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ครับผมขอบคุณคุณกระต่าย
อ่ะลำดับต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะถ่ายรูป
คุณกระต่ายแอปแบลแล้วก็คุณฟูจิโกะอำเภอเอาแล้ว
เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปกับผู้สนับสนุนด้วยนะคะ
มา
ขอ
เหมือนกัน
เออ
ขอขอขอด้วยได้ไหมคะ
เออ
ขอ
ครับผม
ถ่ายรูป
อนุญาตแฟนคลับนะคะ
ถ่ายรูป ถ่ายรูปอ่ะขอขอแจมด้วยนิดนึง
ขอ
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะลำดับต่อไปนะคะเดี๋ยวขอถ่ายรูปนะคะขอเรียนเชิญ
ขอบคุณนะคะ ป้าเคิมเลย
ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านเลยนะคะ
ค่ะ
อันดับแรกนะคะ ตัวแทนจากสิงห์คอร์ปอเรชั่นนะคะ
ได้เดี๋ยวพี่เช็ดให้นะคะ
หนึ่งแปดแปด เอเชียค่ะ
ใครเอาบ้าง
อาคาเพวันทัชไทยแลนด์นะคะ น้ำผลไม้เฟรชพลัสความสดชื่นพร้อมดื่มนะคะ สาม เค แบตเตอรี่นะคะ ชมรม Red Army แฟนคลับ แล้วก็เจ้าของร้านนะคะ พี่แอมร้าน The Beach นั่นเองนะคะ
ค่ะ
ขอเรียนเชิญบนเวทีนะคะ ร่วมถ่ายรูปด้วยค่ะ ขอเชิญคุณรุ่งโรจน์ด้วยนะคะ
ด้านบนเวทีเลยค่ะ
ขึ้นบนเวทีเลยนะคะ
ใช่เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปร่วมกันนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวอีกไม่กี่นาทีนะคะ
อ่า
ก็จะเริ่มบิ๊กแมตช์แล้วนะคะ ระหว่างแมนยูนะคะกับแมนซิตี้ค่ะ เอาละค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ่า สาว สาวสวยของเรามา นี่ค่ะ โอเค พร้อมค่ะ ยิ้มหวาน นับหนึ่ง สอง สาม
กดไลค์หน่อยค่ะ
เดี๋ยวเราจะลำดับต่อไปนะคะ เรียนเชิญนะคะ ทั้งพี่แอม คุณการ แล้วก็คุณรุ่งโรจน์นะคะ ถ่ายรูปที่ด้านหน้า photo backdrop ด้วยนะคะ
ค่ะ
เอาละค่ะ ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ เดี๋ยวเรียนเชิญหน้าตรง photo backdrop ด้วยนะคะ วันนี้ก็ โอ้โห มินิคอนเสิร์ตจัดเต็มไหมพี่หลิน
เอาละค่ะ